สวัสดีครับ บ่าวเก้งทำอะไรเนาะบ่าวเก้ง
โอ้ย สิอ่อมกบเด้อ
อ่อมกบบ่
กบ อ่อมกบ
เออ ไปได้กบมาแต่ทางไหนเนาะบ่าวเก้ง
โอ้ เขาเจ้าส่งมาแต่บ้านนอกบ้านนาเลย
แม่นบ่ อันนี้กบแบบธรรมชาติเนาะ
กบธรรมชาติ
เห็นบ่ เบิ่งดูกบธรรมชาตินี่ โตมันสิบ่ใหญ่นะครับ เนี่ย ขั้นตอนเพิ่นบ่าวเก้งเพิ่นกำลัง
กบนา
กบนาเนาะ เออ เพิ่นกำลังสับ เพิ่นจะแกงอ่อมให้กินมื้อนี้
อ่อม เฮ็ดอ่อม
แกงอ่อม อ่อมกบบ้านสวนมื้อนี้
กบนา กบนา
เสียเก้งเบิ่งดูว่าเก้ง เห็นบ่ กบมันตัวบ่ใหญ่นะเก้งเนาะ
เออ พอดี
เออ พอดีคัก พอดีคัก
กบนา กบน้อย
เอ๊ะ ปิ้งคือสิแซ่บบ่เก้ง
แซ่บคือกันนะ
แซ่บคือกันเนาะ อ่อมก็แซ่บคือกัน เมนูนี่ มื้อนี้เมนูเด็ดแล้วมื้อนี้ บ่าวเก้งมันจะแกงอ่อมให้กินมื้อนี้ อ่อมกบบ้านนาเนาะ อ่อมกบนาเนาะ รอดูขั้นตอนต่อไปครับ เบิ่ง เพิ่นสับไปแล้ว เบิ่งหน้าตา เบิ่งกบเด้อ บ่าวเก้งมันสิอ่อมให้กินมื้อนี้ อ่อมกบ ใส่ผักใส่เนาะ ใส่ผักขะแยงนะ โอ้ย กบธรรมชาติ ธรรมชาติ อ๋อ บ่าวเก้งมันใส่ผงชูรสแล้วนี่ แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เครื่องแล้วก็มา เอามาลวนบาดนี้ ตำกับหมากพริก ตำข้าวเบือบาดนี้ เพื่อจะเอาไปใส่แกงอ่อม โอ้ คั่วเอาไปลวนเนาะแม่เนาะ บ่าวเก้ง
คั่วก็ได้ ลวนก็ได้
คั่วก็ได้ ลวนก็ได้เนาะ ภาษาไทยเขาว่าลวน ภาษาอีสาน ภาษาลาวบ้านเฮา คั่ว
พี่น้อง แซ่บนะ
เอาหยังลงนี่บ่าวเก้ง
น้ำพริกข้าวเบือ
จัดไปเนาะ โอ้โห พริกข้าวเบือ อีสานของแท้ครับ อีสานของแท้ หน้าตาอ่อมกบ บ้านสวนบ่าวนครนะครับ กบนครพนม น้องเพิ่นส่งมาให้กิน กบแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ ขั้นตอนหยังนี่บ่าวเก้ง
ใส่บักหุ่งครับ
ใส่บักหุ่ง อ่อมกบใส่บักหุ่ง หมากสว่างเนาะ อ่อมกบใส่บักหุ่งพร้อม ใส่ผักขะแยง
มันเป็นสูตรอยู่แล้วครับ ปกติมันได้ใส่อยู่แล้วครับ
จัดการเลยบัดนี้ ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่งเนาะ บ่าวเก้งเนาะ
ต้องใส่หลาย
ขั้นตอนใส่ปลาแดก ปลาร้า ปรุงแต่งแล้วบาดนี้ ใส่เครื่องก็กินได้เลย อ่อมกบ ใส่หยังแบบเกาเก้ง ใส่หยังบาดนี้ ใส่ผักขะแยง โอ้ ผักขะแยงก็ปลูกเองอีกบาดนี้ โอ้โห ธรรมชาติ ธรรมชาติ ใส่ผักขะแยง โอ้ มันคือหอมเนาะ ผักขะแยงเนี่ยวะ ขะแยงธรรมชาติคือหอมนะวะ
ปลูกเอง
<laughs> ปลูกเอง ผักหยังนำนั่นเก่งนะ แม่นหยังนะ
ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ เออ แถว อ่อมกบมื้อนี้ กบแบบธรรมชาติ ใส่ผักขะแยง ผักอีเลิศ คน หน้าตาคือเป็นตากินขนาดเลยวะ รอแป๊บหนึ่งเนาะ เอา บาดนี้ไปขั้นตอนชิมแล้วบ่าวเก้ง
ชิมแล้วมัน
เป็นจังได๋
พอดีเป๊ะ
เป๊ะ แจ๋ว ยกไปเลยบาดนี้ ขั้นตอนตักใส่ถ้วยแล้ว กินข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้เด้อ อ่อมกบบ้านสวนบ่าวนครนะครับ รับประทานข้าวด้วยกันนะครับ แซ่บๆ นัวๆ ด้วยกันครับ สวัสดีครับ